ตอนนี้สัญญาณเป็นยังไงจะอ่านเกมตลาดยังไงดีพูดคุยกันในช่วงนี้กับโค้ชวินค่ะโค้ชวินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้น่าจะมืดๆหน่อยนะครับ
ข้างหลังเป็นวิวทะเลใช่ไหม
เขาติดม่านไม่ทันครับ พอดีเปลี่ยนหน้าต่าง
อ๋อปิดม่านไม่ทัน มีน้าเมื่อกี้นี่บอกโค้ชวินปิดม่านปิดม่านโค้ชวินอืมอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าภาพโดยรวมเรามาคุยกันจริงๆแล้วอ่ะเราเห็นสถาบันซื้อต่อเนื่องนะโค้ชก็เป็นความหวังของเรานี่แหละเพราะว่าเดือนธันวาคมเราก็จะเห็นสถาบันซื้อต่อเนื่องต่อเนื่องแต่ต่างชาติ
ครับ
จะถือเป็นข่าวดีได้ไหมอ่ะหลังจากที่ขายต่อเนื่องมาเขาขายต่อเนื่องวันศุกร์ก็จริงแต่ว่าลดน้อยลง โค้ชให้น้ำหนักไหม
ก็ <coughs> จริงๆให้น้ำหนักตามกราฟแล้วก็ตาม เดี๋ยววันนี้มาดูกันในส่วนของภาพ SET แล้วก็ในส่วนของ Data ที่พี่ติชอบดูประจำแล้วกันนะครับ ว่าจะมีสัญญาณกลับตัวไหมจาก โอ ไอ หรือ Volume หรือใดๆ
อ่า
นะครับ
อันเนี้ยเกิดคือข่าวสารที่มีเราก็แค่แค่ดูแต่ว่าเราจะมีเก็บค่าสถิติย้อนหลังแล้วมาอ่านค่าตีความจากสถิติที่เราเก็บค่านี้ งั้นมาดูกันงั้นมาดูกันอย่างที่บอกว่าเวลาที่เราเห็นข่าวเราก็รายงานตามข่าวไปนะคะคุณผู้ชมแต่พอเห็นค่าสถิติปุ๊บมันมีอะไรที่มาทักท้วงเราบ้างคะ
ใช่ครับ ได้ เริ่มกันเลยไหมครับ
เริ่มเลยค่ะ
อันนี้จะเดี๋ยวเราพูดถึงภาพ SET ก่อนแล้วกันนะพี่จอย
อ่ะเซตก่อนเซตก่อน
อ่า ตัว SET เนี่ยจริงๆเนี่ย อันเนี้ยในกรอบเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีให้ จะเป็นข้างบนจะเป็นกรอบเหลืองนะครับ แล้วก็ทั้งตรงกลางจะเป็นกรอบส้ม แล้วข้างล่างจะเป็นกรอบเล็กๆ จะเป็นกรอบแดง <coughs> จริงๆเนี่ยจะเห็นว่า SET เนี่ยมันจะมีกรอบที่เขาเล่นอยู่ตามกรอบของเขานะครับ
อันนี้เราตีตามกรอบการเคลื่อนไหวของ
ซึ่ง
SET
ใช่ ตีตามค่าสวิง
ไม่ได้ตีตามค่าอย่างอื่น
เราตีตามค่าสวิงครับพี่จอย X A
โอเค อ่า
B C
อ่า
ตีตามกรอบสวิง ซี บี ครับ
โอเค
ทีนี้เนี่ยจะเห็นว่า เวลาเขา fail break เข้าไปในกรอบไหนเนี่ย เขามักจะวิ่งเข้าไปหา ซี พี หรือ Center ซึ่งไอ้ครั้งที่ขึ้นไปประมาณ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งห้าสองศูนย์ เนี่ย ก็ไป fail break กรอบบนตรงนี้ แล้ววิ่งขึ้นไปข้างบน
อืม
แล้วพอไม่ผ่านปุ๊บก็ลงมา ตอนนี้เนี่ย ต้องแค่ระวังอย่างเดียวครับว่าถ้าหลุด หนึ่งสี่สองศูนย์ โดยประมาณ มีโอกาสจะลงมาที่ประมาณ หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย จุดตรงนี้
อ่า
แต่ว่าตอนนี้ถ้าวันนี้ SET เลือกที่จะลงต่อ อาจจะต้องให้น้ำหนักการย่อตัวอีกรอบหนึ่งครับ
แปลว่าที่ผ่านมาเราอะลุ้นกันที่กรอบสีเหลืองอ่อนถูกไหม
ใช่ครับกรอบ
เพียงแต่ว่า สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยการที่มันหลุดสีเหลืองอ่อนลงมาที่สีขาวว่างๆจริงๆแล้วยังพอทำใจได้นะถ้ามันกลับขึ้นไปที่สีเหลืองอ่อนได้แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ หรือว่าสัปดาห์นี้มันลงมาเข้ากรอบสีเหลืองเข้ม เราก็โฟกัสกลับมาที่ท่อนตรงกลางนะคะ
ใช่ครับ จะเห็นว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเขาพยายามจะขึ้นไปยืนนะครับประมาณหนึ่งสี่หกศูนย์แต่ว่า
อืม
ยืนไม่ได้ พอยืนไม่ได้เนี่ยก็ต้องปรับตัวลงมา ทีนี้เนี่ยจะเห็นว่าในช่วงโซนเนี้ยมันจะเขาจะพยายามสู้อยู่ประมาณหนึ่งสี่สองศูนย์ ประมาณนี้ไม่ให้หลุด เพราะถ้าหลุดเนี่ยอาจจะลงไปอีกดอกหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวอาทิตย์นี้ต้องลุ้นกันครับว่าจะหลุดชุดนี้ไหมโลเดิมตรงนี้ก็ได้ ถ้าหลุดนี่คือน่ากลัวนะครับ
ค่ะ โค้ชเวลาที่เราจะเราจะมองลงหรือว่าจะมองว่าเราจะเปิด
ระวังการย่อ
short position ได้ไหมอะตอนที่มันขึ้นไปทดสอบกรอบล่างของเหลืองอ่อนอะเราเปิดเลยไหม
ตรงนี้
หรือว่าเรารอให้มันทะลุกลับเข้ามาที่เหลืองเข้มก่อนแล้วค่อย short
คือโดยปกติเนี่ยถ้าเกิดเล่นลักษณะอย่างเงี้ยจะเห็นว่าการเล่น fail break ครับจะค่อนข้างปลอดภัยกว่าเพราะว่าหนึ่งเราจะรู้จุด ที พี ชัดเจน สองเราจะรู้จุด stop ชัดเจน
อืม
แล้วเราจะเล่นได้ว่าเราจะเล่นหรือไม่เล่นแต่อย่างในเคสเนี้ยที่พี่จอยถามเนี่ยตรงหนึ่งสี่หกศูนย์ตรงนี้ คือถ้าเกิดว่าคุณจะเปิด short bet คุณก็ต้อง bet ว่าถ้ามันกลับมายืนในโซนนี้ เราก็ต้องปิด เราเพื่อที่จะหวังลงมาถามว่าอย่างเงี้ยผิดไหมก็ไม่ผิด แต่สิ่งที่เราอาจจะโดนคืออาจจะโดนอย่างนี้ครับคือปิดปุ๊บแล้วก็หลอกปิดปุ๊บแล้วก็หลอกมันทำให้เราต้องเหมือนกับว่า ยังไม่แน่ใจว่าแบบสุดท้ายมันหลอกหรือมันจริงมันหลอกหรือมันจริงแล้วสุดท้ายมันลงมาจังหวะในจังหวะคล้ายๆอย่างเงี้ย เราก็จะหงุดหงิดใช่ไหม
อืม
ผมก็จะไม่ค่อยชอบพฤติอ่าสถานการณ์อะไรแบบนี้คือ ขอชัวร์ๆไปเลยถ้าเกิดจะเข้าก็คือกลับไปยืน stop ก็คือ stop แล้วเรารับกับ อาร์ อาร์ ช่วงนี้ได้ไหมรับได้ก็คือจบวาง
ค่ะ
ที พี ข้างบนวาง stop ข้างล่างเราก็ไม่ต้องทำอะไร
อืม อ่ะ อันนี้ดูจากกรอบสวิง ดูจากกรอบสวิง
ครับ
แต่ถ้าเราดู วี เอ ประกอบด้วยหลักอย่างที่โค้ชเคยสอน
ถ้าเราดู วี เอ เนี่ยเราต้องไปดูที่ภาพของตัว ที เอฟ อี ซี เนาะ ทีนี้ตัว
ค่ะ
ที เอฟ อี ซี อะครับ ในในตัวของ แซด สองสี่ เนี่ย วิธีการเนี่ยก็คือตอนนี้ราคาอยู่ขานี้เนาะขานี้ ไฮโลชุดนี้ ถ้าเรามองย้อนกลับไปดูซ้ายมือปั๊บ เราจะเห็นว่า ชุดที่มันคุมชุดสีชมพูอยู่เนี่ยคือชุดสีฟ้าชุดนี้ low high
อืม
นะครับก็คือชุดนี้ จะเห็นว่าแนวรับตรงโซนประมาณเก้าสองหกเนี่ยถามว่าทำไมเมื่อวันศุกร์มันหลุดยากหลุดเย็นเหลือเกินเพราะว่าถ้าเราไปดูอ่ะ มันคือมีวอลลัมมีแนวรับ volume ก้อนนี้รับไว้อยู่ เลยทำให้เกิดการสู้บริเวณเก้าสองหกนะครับ แล้วก็มีการ
สู้แล้วทำไมยอมแพ้ซะล่ะ
นั่นสิ
<laughs>
แล้วก็ทิ้งมาในช่วงท้ายตลาดคือแบบ
อืม
โอ้โหเหนื่อยมาก รู้สึกแบบไม่ค่อยอยากจะสู้ฉะนั้นเนี่ยพอจังหวะหลุดตรงนี้แล้วเนี่ย แนวรับ วี เอ ก้อนถัดไปครับก็คือแนวนี้
ค่ะ
แนวนี้เนี่ยจะอยู่ประมาณเก้าสองศูนย์นะครับเก้าสองศูนย์ เก้าสองหนึ่ง
อืม
ทีนี้ความพิเศษของรอบนี้คือ ในช่วงขาลงตรงนี้ครับ ชุดสีแดงตรงนี้ High to Low คือถ้าเกิดว่าเขาลงมาปกติผมจะไม่ค่อยมีปัญหากับเขานะครับ แต่ว่าผมไม่ชอบอย่างหนึ่งตรงที่พอ เก้าสองหก เป็นแนวรับเนี่ยแล้วเขาสู้ เขาสู้แล้วเขาเกิดกรอบสะสมจนดึง พี โอ ซี ลงมาตรงนี้
อืม
เนี่ยนะครับ อันนี้คือระดับ พี โอ ซี นะครับ เส้นสีแดงตรงนี้ พอดึง พี โอ ซี ลงมาตรงนี้เนี่ย นั่นหมายความว่าตรงเนี้ยมันคือแนวต้านสำคัญของ High to Low ชุดนี้ High to Low ชุดนี้ ตั้งแต่โซน เก้าสี่หนึ่ง จนถึง เก้าสองสาม ที่ลงมานะครับ ใน ในรอบนี้ แสดงว่าแนวต้านสำคัญเนี่ย ตอนนี้เขาอยู่ที่ พี โอ ซี ใกล้ๆที่ประมาณ เก้าสองเจ็ด จะเห็นว่าแนวรับรอบนี้คือ เก้าสองหก เดี๋ยวผมปรับขยายไซส์ให้แป๊บนึง จะได้ดูกันอย่างทั่วถึง แนวรับรอบนี้คือ เก้าสองหก แต่แนวต้านเนี่ยอยู่โซนแค่ใกล้ๆแค่ เก้าสองเจ็ด ดังนั้นเนี่ยถึงแม้จะ
อืม
rebound กลับขึ้นไปยืนแนวรับ เก้าสองหก แต่ก็ต้องระวังแนวต้านสำคัญตรง เก้าสองเจ็ด รอบนี้ ซึ่งนั่นหมายความว่าต่อให้ตลาดจะ rebound ก็มีแนวต้านสำคัญอยู่ไม่ไกลจากแนวรับ ฉะนั้นเมื่อมันหลุดอะครับ แนวรับก็กลายเป็นแนวต้าน และแนวต้านก็ยังคงทำหน้าที่แนวต้านตามปกติ แสดงว่าถ้า rebound ไม่ผ่านโซน เก้าสองหก เก้าสองเจ็ด ในกรอบนี้ ระวังการกลับตัวลงต่อ มา confirm ที่เป้า เก้าสองศูนย์ เก้าสองหนึ่ง ครับ
อืมอย่างนั้นถ้าฟังจากที่โค้ชเล่าให้ฟังทั้งตัว SET แล้วก็ตัว SET ห้าสิบ ซีรีส์ Z ให้น้ำหนักฝั่งลงมากกว่านะ
ตอนนี้ให้น้ำหนักฝั่งลงครับ เพราะว่าถ้าเราวัดจริงๆเนี่ย
อืม
ตรงเนี้ย เก้า โซนข้างบนนะครับ โซน เก้าสามสอง จนถึงประมาณ เก้าสี่ศูนย์ น่ะ มันคือโซนสะสม ซึ่งตอนนั้นน่ะ เรายังไม่รู้ว่าเขาสะสม short หรือสะสม long
ค่ะ
แต่ตอนเนี้ย พอมันหลุดมากรอบ พอมันหลุดกรอบสะสมตรงนี้มา เราก็ต้องอ่านก่อนว่า เฮ้ย มันน่าจะสะสม short นะ เพราะถ้าสะสม
อืม
long เขาคงไม่เล่นต่ำกว่าทุนตัวเอง ดังนั้นตอนนี้ก็เลยยังบอกว่าถ้ายังกลับไปยืน เก้าสามสอง ไม่ได้ ยังไงก็ให้น้ำหนักฝั่ง short ก่อนครับ
อืม
การขึ้นถึงแม้จะขึ้นไปอีก สิบ จุดที่ เก้าสามสอง เบื้องต้นยังมองเป็น rebound เว้นแต่จะกลับไปยืนได้แล้วค่อยมองว่าจะมีโอกาสเล่นกลับขึ้นไป
ค่ะ อ่านี่เป็นภาพโดยรวม โค้ชบอกว่าตอนช่วงที่เป็นแถบสีเหลืองเนี่ยยังไม่รู้ว่าเขาสะสมฝั่งไหน ตัว โอ ไอ บอกได้ไหมคะโค้ชณวันนี้พอลงมาแถวแถวเก้าสองสามแล้ว โอ ไอ มันเริ่มเห็นสัญญาณการ cover short บ้างไหม
จริงๆเนี่ยต้องพูดอย่างนี้ก่อนครับ อ่า การดู โอ ไอ อ่ะคือการดูสถานะผิดปกติเนาะว่ามันมีความผิดปกติหรือความขัดแย้งกันตอนไหน ไม่แน่ใจพี่ติเคยสอนไปยังครับ
ไม่ได้สอนในในลงลึก แต่ว่าเปิดให้ดูว่าตอนนี้ โอ ไอ ปกติหรือว่าผิดปกติยังไง
อ่ะคือต้องบอกอย่างเงี้ย โอ ไอ จริงๆผมทำกราฟไว้แต่ว่าเมื่อคืนมันอัปเดตหายหมดนะครับ คือช่วงนี้แบบบ้านผมหายทุกอย่างตั้งแต่ผ้าม่านยันกราฟ
<laughs>
คือ โอ ไอ เนี่ยมันสะท้อนว่าผิดปกติเนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ยช่วงนี้ครับ
ค่ะ อืม
นี่วันนี้วันที่เป็นแท่งลูกศรสีเขียวตรงนี้แล้วมันก็กลับขึ้นไปตรงนี้นะสะท้อนผิดปกติวันนี้ราคาก็ยืนอยู่แป๊บนึงแล้วก็กลับขึ้นไปทีนี้เนี่ยการกลับขึ้นไปของ โอ ไอ เนี่ยที่แสดงว่าความผิดปกติในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับที่ผ่านมาทำให้เรามองว่าวันนี้มีโอกาสกลับตัวขึ้นไปแต่การกลับตัวขึ้นไปเนี่ยมันดันไปสร้างกรอบนี้ซึ่งจะเห็นว่าตรง เก้าสามหก เก้าสามเจ็ด ตรงเนี้ยมันคือ พี โอ ซี ก้อนหนึ่งอยู่เห็นไหมครับตรงนี้ก้อนแดงๆเลยแดงแฉดแดงแป๊ดเนี่ย
อืม
ไม่ผ่านซึ่งซึ่งพอมันไม่ผ่านเนี่ยหลายๆวันเนี่ยเฮ้ยเปิดแนวรับพอดีเลยรอดละรอดละรอดในรายการที่จอยละ นะครับซึ่งพอมันไม่ผ่านหลายๆวันเนี่ยมันกลายเป็นว่าตรงเนี้ยมันคือสะสมเพื่อทำอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ตรงกรอบสีเหลืองที่เราพูดกันอ่ะเราพูดกันแค่กรอบนี้นะที่มันดูกว้าง
อืม
แต่พอเรามาดูกราฟ day หรือดูทั้งซีรีส์โดยรวมเนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้สะสมแค่เมื่อในช่วงที่ผ่านมานะคือมันสะสมตรงเนี้ยทั้งซีรีส์แล้วจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันคือเล่น sideway จริงๆ โอ ไอ หรือ volume เนี่ยมันก็มีความผิดปกติฟ้องขึ้นมาด้านบนด้านล่างอยู่เป็นระยะระยะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมันฟ้องแค่วันนี้แล้วกลับขึ้นไปชนกรอบกลางหรือกรอบสะสมแล้วไม่ผ่านแล้วดันหลุดตอนนี้เนี่ยก็ยังต้องให้น้ำหนักเหมือนเดิมครับว่าหลังจากที่ โอ ไอ หรือ volume ฟ้องว่ามีการเกิดความผิดปกติเกิดขึ้นในวันนี้หลังจากนั้นเนี่ยไม่มีความผิดปกติเกิดขึ้นเลยนะครับนั่นหมายความว่าตลาดก็ยังเล่นไปตามเทรนด์เดิมของเขาซึ่งตอนแรกคิดว่าน่าจะมีโอกาสเป็นเทรนด์ขึ้นจากช่วงนี้แต่มันก็พอกลับไปที่กรอบเหลืองชุดเล็กๆเมื่อกี้ครับมันก็ฟ้องว่าขึ้นมาสะสมชุดนี้แล้วก็หลุดแสดงว่าตอนนี้เราก็ต้องให้น้ำหนักไปตามเทรนด์เดิมคือตอนนี้น้ำหนักเป็นเทรนด์ขาลงจนกว่าจะมีความผิดปกติของ
อืม ค่ะ
volume เกิดขึ้นครับ
อ่า อันนี้ดูในภาพรวมอ่านเกมณวินาทีนี้ก่อนนะคะ เช้าวันนี้เปิดมาในส่วนของ SET ห้าสิบ Series Z ลงไปแตะโลที่ เก้าสองศูนย์ แล้วเหมือนจะมีความพยายามพยายาม ดันกลับขึ้นมาแต่ว่าก็ยังดันกลับมาได้สักจุดนิดๆนะคะ
อ่า
เดี๋ยวดู
อย่างเคสเนี้ย
อืม
ถ้าเกิดเราเห็นนะพี่จอยเราจะบอกที่แรกเมื่อกี้ผมบอกว่าอ่าแนวต้านข้างบนเนี่ยเก้าสองหก เก้าสองเจ็ดมันคือแนวสำคัญใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยพอมันเปิดหลุดมาอย่างเงี้ยครับ
อืม
แนวต้านแรกที่เราต้องเจอคือก้อนนี้นั่นหมายความว่าแนวต้านแรกเนี่ยจากขยับจากที่เก้าสองเจ็ดเราก็ขยับลงมาที่เก้าสองสี่ได้เลยฉะนั้นใครที่เล่นระยะสั้นหรือเล่นไวหน่อยอาจจะดูเก้าสองสี่ก่อนก็ได้นะครับ
อ่า อ่า ค่ะ เออ นี่มันเป็นความน่ารักของ วี เอ ฝั่งซ้ายด้วยนะ ทำให้เราได้เห็นภาพชัดเจนอยู่ด้วย ค่ะ อันนี้เป็นเป็นภาพของตัว SET ห้าสิบ นะ ตัวหุ้นล่ะคะ sector ไหนจะเวียนถึงตาถึงตาเวียนไปหาเขาแล้ว
มันเหนื่อยมากไม่รู้เลย หาไม่เจอจริงๆคือแบบเมื่อคืนนั่งไล่ทำการบ้านหุ้นใน SET ร้อยอะครับก็ดูแบบเออเหนื่อยทุกเหนื่อยทุกตัวจริงๆอะคือแบบไม่ค่อยมีตัวไหนที่เข้าตาเลยอะครับ ถึงแม้จะเป็นอย่างพวกอ่ะเราไปดูอย่าง เอ โอ ที หรือท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
ที่แบบ peak ๆกันแบบช่วงเนี้ย ก็จะเห็นว่าเขาอ่ะเป็นการแค่ถึงแม้จะ rebound ขึ้นมาจากห้าสิบห้า ขึ้นมานะครับแต่จะเห็นว่า กรอบเนี้ยที่ลงมาเนี่ยมันคือกรอบแนวต้าน ฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่ามันเล่นแค่ผ่านแนวต้านนี้ขึ้นมาแนวต้านนี้ผ่านแนวต้านนี้ขึ้นมาแนวต้านนี้ผ่านแนวต้านนี้ขึ้นมาแนวต้านนี้คือมันเล่นเป็นกรอบแล้วก็พักตัวเป็นชุดๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ย แล้วพอจังหวะย่อครับ พี่แกนี่ไปสะสมข้างบนเหมือน ที เฟก นะครับ เดี๋ยวเปิดกราฟให้ดู พี่แกไปสะสมข้างบนเหมือน ที เฟก ชุดเนี้ยอันเนี้ย พี โอ ซี ดึงไปข้างบน แล้วก็ไหลลงมาที่แนวรับตรงนี้เลย ฉะนั้นเนี่ยอย่างเคส เอ โอ ที เนี่ยถามว่าจะกลับขึ้นไปได้ไหม มันก็มีโอกาส แต่ว่าเขาต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อนเนี่ยโซน หกสิบเอ็ด หกสิบสอง เนี่ย แต่การผ่านขึ้นไปของเขาเนี่ยก็ไม่ได้ไกล เพราะว่าแนวต้านที่เรามองอ่ะ
ก็คือหกสิบสี่
อย่างตรงเนี้ยเราอาจจะมองแค่ หกสิบสี่
อืม
ซึ่งถามว่าน่าสนใจไหม ด้วยความที่ ด้วยความที่เราต้องซื้อตรงนี้ แล้วเราต้องวาง stop ตรงนี้ และ อาร์ อาร์ อยู่ตรงแล้ว
คุ้มไหม
ที พี นี้ มันก็ดูไม่คุ้มกับการเล่น
อืม
เนี่ยครับ อาร์ อาร์ มันแค่ หกสิบสี่ ศูนย์จุดหกสี่ มันก็เลยแบบ อ่ะ มันก็คง rebound ได้สั้นๆแหละ ถึงแม้แบบการท่องเที่ยวจะดีจะอะไรแต่แบบ มันก็เหนื่อยนะ แล้วยิ่งไปดูแบบเดลต้าครับพี่จอย ที่แบบความหวังหมู่บ้าน คือพี่ความหวังหมู่บ้านเนี่ย อันเนี้ยคือแนวรับที่เขาต้องเล่นขึ้นไป อันนี้คือชุด low ชุด high นะครับ ที่ต้องเล่นขึ้นไป ตรงนี้คือแนวรับแรก ที่บอกว่าถ้าหลุดมีโอกาสหรือต้องระวังการลงมาที่ หนึ่งสองเก้า เขาเปิดหลุดนะครับ จากการที่ติด cash balance โอเค อันนี้ make sense พอเข้าใจได้ แต่พอเขากลับไป cash เนี่ย แทนที่เขาจะกลับไปยืน แล้วก็แบบยืนแถวนี้ก็ได้ให้พวกเราสบายใจ ไม่ครับ พี่แกก็ขึ้นไปปุ๊บ เฮ้ ฉันมาแล้ว แล้วก็ปุ๊บ กลับลงมาต่ำกว่า หนึ่งห้าเจ็ด
อืม
ฉะนั้นถ้า สองสาม วันนี้ เดลต้ายังไม่สามารถยืน หนึ่งห้าเจ็ด ได้ ก็อาจจะต้องระวังการปรับตัวลงมาที่ หนึ่งสองเก้า คำถาม จะถึงไหม ไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้ข้อมูลฟ้องว่า ถ้ายืน หนึ่งห้าเจ็ด ไม่ได้ละ ระวังการ ระวังการปรับตัวลงมาที่ หนึ่งสองเก้า
เพราะอันนี้หมายถึง สามสิบ จุดนะโค้ช
อ่า สามสิบ จุดเลยเหรอ
ก็เดลต้าหนึ่ง หนึ่งบาทเท่ากับหนึ่งจุดอ่ะ
แล้ว SET ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งสี่
หนึ่งสี่สามศูนย์
สามศูนย์ก็หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์พอดี
ก็กลับมาพันสี่ อืม
อันนี้ไม่ได้เตรียมนะครับ อันนี้ไม่ได้เตรียม บังเอิญว่าพี่จอยแค่บอกนะครับ แล้วบังเอิญว่ากราฟมันฟ้องไปด้วยกันอย่างนั้นเท่านั้นเอง
เรายังไม่ได้เตรียมอะไรเลยค่ะคุณผู้ชมแค่ส่งไลน์ confirm มาโค้ชเข้ารายการให้หน่อย <laughs>
<laughs>
อ่านี่นี่คือตัวคือดูเดลต้าเทียบไปด้วยละกันจะได้เห็นภาพนะคะ เพราะว่าที่ที่ผ่านมาเนี่ยเขามีนัยยะจริงๆเขามีนัยยะจริงๆโอ้ยแต่ดูเดลต้ากันแล้วดูเอลแบงค์ละแบงค์แบงค์เป็นความหวังหมู่บ้านแทนได้ไหม
ครับ อ่าอาทิตย์ที่แล้วเราคุยไอ้รอบก่อนเราคุยกันเรื่องแบงค์เนาะเนี่ยอย่าง K-Bank อย่างเงี้ยถามว่าสู้ไหมก็สู้นะ คือมันก็ sideway กรอบบนตามที่คุยกันแต่ว่าในจังหวะที่คุยกันเสร็จแล้วอ่ะมันก็มีย่อตัวลงมาให้เสียวนิดนึง
อืม
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแนวรับโซนเนี่ยเขาไม่หลุด อย่างเงี้ยเขาหลุดแต่เขารีบกลับไปยืน แล้วกลับมาโซนบน แต่ถามว่าอย่างเคสแบงค์ตอนนี้เนี่ยจะเบรกตรงนี้แล้วจะขึ้นแล้วทำให้เซ็ตขึ้นเลยไหมเดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้เขาติดอยู่โซนนี้นะครับ แนวต้านซ้ายมือตรงนี้ กรอบเล็กๆตรงนี้ ชุดนี้ เห็นไหม ชุดนี้ ซึ่งถ้าผ่านไปได้ถามว่าแบงค์จะวิ่งไกลไหมคำตอบก็คือไม่ไกลครับ ก็คือจะมาติดโซนประมาณหนึ่งหกสองหรือหนึ่งหกแปดแค่นี้เอง ฉะนั้นเนี่ยการ rebound ก็คือไม่ได้มองต่อให้แบงค์สู้นะ ก็ไม่ได้มองไกลมาก คือต่อให้แบงค์ขึ้นทั้งกลุ่มแต่เดลต้าลงตัวเดียวก็รู้สึกไร้ความหมายแล้วอะ
อืม
อืมฉะนั้นเนี่ยถามว่าโอเคมีโอกาสไหมมียืนให้ได้ แต่ว่าเล่นขึ้นมาสั้นๆหนึ่งหกสองก่อน แล้วค่อยดูหนึ่งหกแปดอ่ะไปดูตัวอื่นไหมอย่าง บี บี แอล บี บี แอล ออกข้างเนี่ยแต่ บี บี แอล จะน่ากลัว K-Bank นิดนึงเพราะว่าเขาแอบมาทำในชุดขาขึ้นชุดเนี้ยในชุดอ่าในชุดนี้เขามีแอบมาทำ พี โอ ซี อยู่ตรงนี้
อืม
นั่นแสดงว่าต่อให้ บี บี แอล ขึ้นมาได้ขึ้นมาได้นะ ก็ยังต้องฝ่า พี โอ ซี ชุดนี้ตรงประมาณหนึ่งห้าห้า หนึ่งห้าหก
เราเราคิดในแง่บวกไปก่อนเลยไม่ได้เหรอว่าถ้าเขาผ่านไปได้นี่มันก็อีกไกลนะ
คือ ถามว่าไกลไหม
สิบบาทนะ
มันก็ มันก็พอสมควรใช่ แต่ว่าด้วยความที่เราเราเห็นแนวต้านวอลลุ่มที่มันมีสะสมตรงนี้ครับ เราอย่าเพิ่งมองตรงนี้ ให้เรามองตรงนี้ก่อน ทีละ step ว่าขอผ่านก่อนจ้า
อืม
ผ่านเสร็จจะฟอร์มหรือจะย่อไงก็ได้ คือขอให้ขึ้นมาสะกิดนะครับ แล้วจะย่อจะสะสมจะอะไรก็ได้
เออขอให้เห็นเห็นนิดนึงก่อนตอนนี้ยังไม่เห็นเลยนะ
พอมัน
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้ยังแบบว่าอีกห้าบาทเนี่ย
คืออย่างนี้พี่คืออย่างนี้ครับ จะเห็นว่าอย่างอย่างตรงเนี้ยถึงแม้ตรงเนี้ยชุดเนี้ยที่เป็นแนวขาลงอ่ะ ตรงเนี้ยจะเป็นแนวต้านของ
ค่ะ
พี โอ ซี ก็จริงถูกต้องไหมครับ
อืม
แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเขาเขาสะกิดขึ้นมาแล้วเขาย่อ แล้วค่อยๆเล่นขึ้นไปที่แนวต้านหนึ่งห้าศูนย์ชุดนี้ การที่เขามาสะกิดก่อนเนี่ยนั่นหมายความว่าเฮ้ยเราต้องดูแล้วนะว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่านหรือใดๆแต่ถ้าเกิดตราบใดที่ยังไม่สะกิดเลยเนี่ยอย่าเพิ่งมองข้างบนเพราะว่ามันอาจจะขึ้นมาแล้วก็ลงอย่างนี้ก็ได้ทรงแบบนี้ก็มีหลายตัวที่พอมาเจอ
อืม
พี โอ ซี แล้วไม่สู้
ค่ะงั้นงั้นใครที่บอกว่านี่ไงมันก็เริ่มแบบว่ายกไฮยกโลขึ้นมาแล้ว สวยแล้ว
ก็ไม่ติดนะเอาจริงๆคือ คือถามว่าถ้าเกิดเราจะมองชุดเนี้ยเป็นการเป็นสวิง แล้วเข้าลองแล้วเข้าบาย เพื่อจะเล่นขึ้นไปได้ไหมคำตอบคือได้แต่ว่าคำว่าได้ในที่นี้เนี่ยคุณต้องซื้อมาจากโซนนี้หนึ่งสี่แปด
อืม
อีกประเด็นหนึ่งคือการที่ซื้อหนึ่งสี่แปดคุณไม่สามารถบอกว่าซื้อนะแล้วจะเล่นตรงนี้มาตรงนี้ได้เลยนะคือจะถือชิวๆใจลอยๆอย่างเงี้ยไม่ได้ เราอาจจะต้องมานั่งเฝ้าบริเวณบริเวณ เฝ้าบริเวณนี้ด้วยซ้ำ
อืม
ก่อน นึกออกไหมมันมันคือการซื้ออ่ะซื้อได้เล่นได้คือไม่ผิดคุณมีแต่ละคนมีหน้าเทรดของคุณการรับความเสี่ยงแต่ละคนอ่ะมันแตกต่างแต่ถามว่าจะมาซื้อระหว่างแค่ตรงนี้
ค่ะ
อ่ะถ้าเกิดคุณซื้อบริเวณเนี้ย อาร์ อาร์ คุ้มเล่นได้
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณจะซื้อโซนนี้ ระหว่างเบรกตรงนี้เพื่อขึ้นมาตรงนี้ เอ่อดูนิดนึง ดูนิดนึงก่อนละกันเพราะว่าภาพเซตมันก็ยังไม่ได้ฟ้องว่ามันดีหรือแข็งแรงมาก ฉะนั้นก็อาจจะต้องระวังนิดนึงครับ
ค่ะ คุณผู้ชม พี โอ ซี เราดูได้จากใน Trading View แล้วก็จริงๆพอพอตอนที่ลากจริงๆอ่ะมันจะแผ่ออกมาให้เราได้เห็นเพียงแต่อันนี้คุณอาจจะเอาพอพอเราเห็น
ใช่
พี โอ ซี แล้วเราก็ลากให้เหลือแค่ พี โอ ซี ถูกไหม
นี่ ถ้าเกิดว่า
อืม
ของเดิมจะเป็นอย่างนี้ จะเป็นเนี่ยมี volume มีอะไรให้ แต่ว่าความยากอ่ะของการที่เราดู volume ตรงเนี้ยคุณต้องไปตีความเองนะว่าตรงเนี้ยคือหนึ่งชุด ตรงเนี้ยคือหนึ่งชุด
อืม
ตรงเนี้ยคืออีกหนึ่งชุด มันมันจะยากตรงนี้นิดนึงครับ แต่ถ้าเกิดฝึกดูบ่อยๆก็เป็น
ค่ะ
แต่บังเอิญอีกเครื่องมือตัวนี้มันตีให้อัตโนมัติ
อืม ก็เอาเป็นว่าดูดูตามไปก่อน
ได้ เดี๋ยววันไหน
ดูแต่
เรา collab กันแล้วเดี๋ยวเราอาจจะเอาเครื่องมือตัวนี้มาให้เล่นก็ได้พี่จอยกับทันหุ้น
อ่าเนี่ยเห็นไหมมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
อ่า สำหรับทันหุ้นได้เสมอ
<laughs> ขอบคุณค่ะโค้ชมันต้องอย่างนี้เพราะว่าบางทีอย่างที่บอกไปว่าคือพอเราเจอกันในรายการอ่ะเราไม่ได้เจอกันทุกวัน นานๆเราจะเจอกันทีหนึ่งแล้วพอเราเปิดเครื่องมือมาใช้ปุ๊บบางทีคุณผู้ชมจะบอกว่าอ้าว
ครับ
มันดูยังไงเนี่ยฟังโค้ชปกติมันจะเป็นอย่างนี้นะฟังโค้ชเล่าโค้ชตีให้ดูมันง่ายง่าย พอถึงเวลาจบรายการปุ๊บไปตีเองเมื่อกี้นี้มันเริ่มตรงไหนวะเริ่มตรงไหนจบตรงไหน
อ่า
อันนี้เป็นเป็นภาพรวมเอาอย่างนี้มีตัวที่ทำการบ้านมาแล้วแล้วมันดูสวยๆไหม
ไม่มี
<laughs> นี่ตอบไม่ให้ความหวังเลย
ไม่มี คือคือแบบอ่ะคือคือถามว่าอ่ะจริงๆอย่างมีตัวที่รออยากได้ไหมมันก็มีแต่ว่าอย่างจริงๆอ่ะผมก็เล่นชอบขาขึ้นหุ้นขาขึ้นแต่ว่าอย่างเคสเนี้ย ADVANC อย่างเงี้ยเราก็รอดูอยู่ว่าถ้าหลุดสองแปดห้าตรงเนี้ย ถ้าหลุดนะ
อืม
เราจะรอแนวรับแถวสองหกศูนย์ แล้วถ้าเกิดอาการมันดีหรือว่าลุ่มมันฟ้องว่า มันจะมีตรงนี้หนึ่งก้อน แล้วตรงนี้อีกหนึ่งก้อน ถ้าเกิดมันลงมาจริงๆอ่ะแล้วมันผ่านตรงนี้ไปได้อะโซนอย่างเงี้ยผมชอบเล่นหนึ่งคือมันเป็นหุ้นขาขึ้นด้วย สองก็คือพอพักตัวจนถึงแนวรับสำคัญเนี่ยแล้วมี วี เอ มันฟ้องอย่างเงี้ยอ่ะก็อาจจะลุ้น แต่ว่าถามว่าถ้าเกิดวันเนี้ยจะเก็งกำไรตัวไหนไหม อืม ไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นลักษณะรอย่อซื้อดีกว่า ต้องดูว่าเรา เราชอบกลุ่มไหนเราชอบตัวไหนอาจจะต้องคุยกันเป็นตัวตัวเพราะว่าที่มานั่งไล่ดูเมื่อวานน่ะคือเป็นหุ้นหุ้นส่วนใหญ่ตอนนี้อาจจะต้องรอย่อรอย่อถึงแนวรับเราค่อยตัดสินใจอีกทีครับ
อืม อันนี้
ไม่ต้องรีบ
อ่า แต่อันนี้เป็นตัวอย่างของหุ้นขาขึ้น ซึ่งจะจะกำหนดเป็นจุดในการในการ trading ง่ายกว่า
ครับ ใช่ ผมว่าถ้าเกิดจะรอหุ้นน่ะไปรอฟังทีมพายดีกว่าผมก็รอลอกการบ้านทีมพายอยู่
<laughs> ตอนนี้รู้สึกสับสนนิดนึงระหว่างระหว่างที่คุยกับโค้ชวินไปด้วยทีมพายมีการสับทำให้สับสนนิดนึงเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว <laughs> กำลังเริ่มงง อ่ะอันนี้เป็นภาพรวมในมุมของโค้ชก็คือภาพตอนนี้นะน้ำหนักที่ให้ก็คือมีโอกาสที่จะ
ครับ ย่อ
ย่อ
วัดกันที่หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์ถึงพันสี่
อ่าตามที่เราเปิดกราฟให้ดูทั้งในตัวของ SET แล้วก็ดูตัว future มาประกอบนะคะส่วนหุ้นรายตัวยังอาจจะต้องดูเป็นตัวตัวไปดูเป็นตัวตัวไปแล้วก็ถ้าจะ
ครับ
trading จริงก็อาจจะเลือกหุ้นที่เป็นขาขึ้นแล้วรอย่อแล้วเขาย่อไม่ลึกด้วยนะ เพื่อไม่ให้เขาเข้าโซนแบบเนี้ย
ใช่
ถ้าเขาเข้าโซนแบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกรอบที่เป็นสีเหลืองเข้มอีกเหนื่อยอีก
ใช่ครับ
นะคะได้ค่ะโค้ชวินวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ